อาศัย ที่นี่นะฮะบ้านเรือโฮมสเตย์ซึ่งวันนี้ ทางเจ้าของท่านอยู่ด้วย ก็เลยอยากจะให้เกียรติท่าน อดีตสจ มานะนะชนะสิทธิ์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน บ้านเรือโฮมสเตย์ครับได้มากล่าวต้อนรับให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ถือโอกาสดีที่เรามาเยี่ยมเยียนจันทบุรีนะครับ ท่านอาจจะมีข้อคิดเห็นที่จะฝากพวกเราไปนะครับโอกาสนี้ใครขออนุญาตตบมือต้อนรับท่านดังๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคณะที่มาจากนครสวรรค์ สุโขทัยก็แปดริ้วใช่ไหมครับ พร้อมทั้งคณะของคุณอุบลรัตน์ต้องกลมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านเรือโฮมสเตย์ของเรานะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ไปล่องแพ ได้เห็นเหยี่ยวไหมครับ เหยี่ยวมาคอยต้อนรับไหมครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดขายของเราส่วนหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยที่เราพาไปตรงนั้นที่เรียกทะเลแหวก แต่วันนี้ทะเลไม่แหวกก็เนื่องด้วยว่าน้ำมันลงน้อย มันลงน้อยมันจึงไม่เห็นขนทราย เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบนหาดทรายได้เลยนะครับตรงนั้นครับอ่าก็คือเป็นไฮไลท์ของเรานะครับแล้วก็ เห็นนะครับว่ากินปูชมเหยี่ยวที่จันทบุรีก็คือ ที่เป็นจุดขายของเราบ้านเรือโฮมสเตย์ของเราก็ ปกติเป็นโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์สไตล์ของโฮมสเตย์ก็ อย่างที่ท่านท่านได้เรียนมาก็จะทราบว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของ การบริการมากนักแต่เราจะเน้นในเรื่องของอาหาร รสชาติอาหารแล้วก็เราจะเสิร์ฟอาหารนี่แหละครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้า พนักงานของเราเนี่ย <laughs> อาจจะเสิร์ฟไม่ทั่วถึงในเรื่องของน้ำบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าท่านเห็นว่าอาหารของเราอร่อยสถานที่ใช้ได้ก็ช่วยแนะนำบอกต่อเลยแล้วท่านธนศรก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านและโดยเฉพาะท่านผอ.ธนศรนะครับก็เป็นที่รักกันรู้จักกันและก็รักกันนะครับก็ขอฝากบ้านเรือโฮมสเตย์ไว้กับทุกท่านด้วยก็เสียดายที่ ทุกท่านไม่ได้พักที่นี่เนาะถ้าพักที่นี่ก็จะได้รู้ทุกอย่างว่าบ้านเรือมีอะไรบ้าง โฮมสเตย์ถ้ามาบ้านเรือ เตียงนอน เราจะมีเตียงนอนทุกทุกท่านนะครับผู้อาวุโสก็ เราจะมีเตียงทุกคนที่นอนจะต้องนอนเตียงนะฮะเราไม่ได้ปูที่นอนบนพื้นนะครับเราไม่ได้ปูที่นอนกับพื้นเพราะนั้นเราจะมีเตียงทุกห้องแล้วก็เตียงกับทุกคนเตียงเสริมเรามีมีเตียงทั้งหมดนะครับก็นอนสุขสบายนะครับถือว่าโฮมสเตย์ที่จันทบุรีเราก็ อ่าผมก็บอกว่าไม่แพ้ใครนะครับเพราะเรามี ผ้าเช็ดตัวเรามีเครื่องใช้ในห้องครบครันนะเรามีครบครันผมเองก่อนทำโฮมสเตย์เราก็ไปเที่ยวไป survey มาว่าที่อื่นเขาทำกันอย่างไรก่อนเนาะก่อนที่เราจะทำของเราเราก็ต้องไป survey ของคนอื่นก่อน เขาทำอย่างไรบริการอย่างไรยังไงแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ของเรา ก็พยายามจะทำให้ของเราเหนือกว่าคนอื่นนะครับแต่จะได้เท่าไหร่ก็ต้องอยู่ที่ทุกท่าน <laughs> ที่จะประเมินนะครับก็ต้องขอฝากบ้านเรือโฮมสเตย์ไว้ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณมากครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันหน้าคงได้พบกันอีกนะครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ อ๋อถ้าเป็นวันหยุดจะพันแปดร้อย วันธรรมดาก็พัน
อาหารสาม อาหารกี่มื้อคะ
กลางสามมื้อครับกลางวันเย็นแล้วก็
พันแปดแล้ววันธรรมดาคะ
หกพันหกร้อยครับพันหกร้อยรู้สึกแบตจะหมดหรือเปล่า
ราราคามิตรภาพก็ราคานี้เหรอคะ ถ้าราคามิตรภาพก็ราคานี้เหรอคะ
อันนั้นต้องส่วนตัวผมแล้วล่ะ <laughs> ครับถ้ามาก็ประสานท่านผอ.ธนศรกันแล้วกันนะครับ
ครับใครมีอะไรจะซักถามอีกไหมครับ
มีอะไรสักถามแลกเปลี่ยนยินดีนะครับ
เนี่ยคำถามสำคัญนะเนี่ย ลดเท่าไหร่